อ่ะมาต่อกันกับอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชม ก็คือข่าวคราวเนี่ยนะคะที่คงจะจำกันได้ดีกับข่าวของบิ๊กโจ๊กค่ะที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะได้ไปยื่นฟ้องท่านนายกรัฐมนตรีที่ปปช.ปรากฏว่าเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่ไปยื่นฟ้องนายกเนี่ยนะคะตามความผิดในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับการเสนอชื่อเนี่ยนะคะบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยเป็นผบตรค่ะก็เหตุผลเอาไว้เนี่ยนะคะว่าที่ต้องยื่นนะคะร้องด้วยตัวเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะได้ถอนเรื่องกันออกไปถอนฟ้องกันไปเพราะเห็นว่าทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นะคะได้ยื่นฟ้องไปแล้วเพราะนั้นก็เลยถอนแต่ว่าไปเป็นมามามาทราบล่าสุดเนี่ยว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะคะได้ถอนฟ้องไปก็เลยทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปยื่นฟ้องใหม่ ปรากฏมีข่าวออกมาท่านผู้ชม ซึ่ง ทางตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ว่าก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นั้นน่ะนะคะถึงได้ถอนฟ้องกันไปปรากฏเจ้าโตออกมาพูดแล้วท่านผู้ชมว่าทำไมถึงได้ถอนฟ้องไปให้สัมภาษณ์ค่ะไปให้สัมภาษณ์กับทาง พี พี ที วี พูดถึงสาเหตุนะคะที่ถอนฟ้องตัวของนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินให้เหตุผลว่าเป็นเพราะคุณทักษิณค่ะและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยโทรศัพท์มาขอร้องพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ด้วยตัวเองก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นั้นได้ถอนฟ้องเนี่ยนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไป โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับทาง พี พี ที วี แล้วก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยขอร้องให้ถอนฟ้องนายกตั้งแต่รักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งตอนนั้นน่ะนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยไปเยี่ยมด้วย ไปเยี่ยมคุณทักษิณนะคะที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโทรศัพท์มาหาโดยตรงเลยก็เห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะแล้วก็คุณทักษิณก็เป็นรุ่นน้องตำรวจ ก็เลยทำตามที่ขอขอมาก็ไปถอนให้เลยนะคะนี่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เนี่ยเล่าให้ฟังเลย และนอกจากนี้นะคะก็มองว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของตัวเองด้วยและตนก็ไม่ได้เป็นคนอาฆาตแค้นใครอยู่แล้ว ส่วนการที่บิ๊กต่อเนี่ยกลับเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย จะมีดีลลับอะไรหรือเปล่าอันนี้นะนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์บอกว่าไม่มีดีลที่จะกลับมาแล้วก็บอกว่ากลับมาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนนะคะ สองถึงสาม เดือนเนี่ยก็ต้องเกษียณอายุราชการกันไป และที่สำคัญท่านผู้ชมคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทค่ะพูดเป็นในๆโดยที่ผู้ดำเนินรายการหรือผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาไม่ได้ถามเลยนะคะเกี่ยวกับประเด็นประเด็นนี้อยู่ดีๆเขาพูดขึ้นมาเองค่ะพูดถึงเรื่องชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ โดยเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เนี่ยออกตัวไว้ก่อนเลยว่าห้ามถามผมนะห้ามถามผมว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงไหมป่วยมากป่วยน้อยห้ามถามผมผมขอไม่ตอบอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเองไม่รู้เหมือนกันว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นั้นต้องการจะบอกอะไรนะคะก็อ่ะไปคิดตามความคิดของแต่ละคนแล้วกันนะคะอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านี้ค่ะสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทค่ะ